เป็นหลักของการจัดการการบริหาร ตั้งแต่คนหนึ่งคน ตั้งแต่สองคน ตั้งแต่สามคนจนถึงครอบครัว องค์กรสังคมประเทศชาติ เช่นเดียวกับองค์กรสงฆ์ของพวกเรา ก็ต้องใช้หลักยึดหลักศีลสมาธิปัญญา เป็นหลักการพัฒนา ทรัพยากรมนุษย์ เป็นหลักของการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ เป็นหลักการพัฒนามนุษย์ ถ้าเราแก้ปัญหา ออกนอกศีลสมาธิปัญญาคนก็ไม่ยอมรับ เราจะพัฒนา ใดๆประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญาเป็นที่ยอมรับ เพราะฉะนั้นครูบาเจ้าศรีวิชัย จึงเป็นบุคคลตัวอย่าง เป็นพระภิกษุสงฆ์ตัวอย่าง ท่านดำรงตนด้วยศีล ศีลคือของหอม ของหอมก็คือดอกไม้ ประชาชนก็เหมือนแมลงเห็นไหม ไปตอมดอกไม้หมด ครูบาเจ้าศรีวิชัยจะไปสร้างณที่ใด สาธารณชนประชาชนพากันไป ร่วมมือร่วมบารมีหรือไปสร้างบารมีกับครูบาเจ้าศรีวิชัย เพราะฉะนั้นในฐานะผม ที่ได้มารับภาระ จากพระผู้ใหญ่ ให้มาดูแล พี่น้องเราทุกคน ถือว่าท่านทั้งหลายเป็นพี่น้อง ถือว่าผมเป็นพี่ชาย ท่านถือว่าเป็นน้องชายของผม ผมเป็นพี่ชายของท่าน พี่น้องประชาชนกัลยาณทุกคนก็เปรียบเสมือนลูก ผมเปรียบเสมือนพ่อ นี่คือคติผมเป็นอย่างนี้มาตลอดเวลา ผมอยู่วัดดอนจันทร์ก็มีคตินี้ ว่าหัวใจผมคือพ่อ คนทั้งแผ่นดินคือลูก ผมถึงนั่งรับแขกทั้งวัน ถ้าลูกเหมือนเราเช่น เราไปบ้านแม่พ่อแม่ไม่อยู่มีความรู้สึกเช่นไร เราก็คิดถึงคนที่มาหาเช่นนั้น จึงนั่งรับแขกทั้งวันทั้งคืนตลอดเวลา จนไม่อยากจะไปที่ไหน ได้แต่อยู่วัดทั้งวันทั้งวัน นี่แหละคติผมก็คือผมก็เปรียบเสมือนพ่อแม่คนทั้งแผ่นดินก็เปรียบเสมือนลูก พี่น้องนี่พี่น้องโลกทองผมสนิทตำหนิผมตลอดเวลา ว่าผมไม่ใช่พี่ใช่น้องเขาไม่ไปมาหาสู่พี่น้องของเขา เขาเข้าใจว่าเขาเราเป็นพี่น้องของเขา ผมก็บอกถ้าผมอยู่บ้านผมเป็นพี่น้องของเธอ ถ้าฉันอยู่บ้านคนทั้งแผ่นดินเป็นพี่น้องของฉัน นี่คือคติของผม คติของผมหลักการของผมก็คือยึดเอาศีลสมาธิปัญญาเป็นหลักการพัฒนา เช่นพระสงฆ์ของเรา ศีลสมาธิปัญญาเป็นคุณสมบัติของผู้นำ ผู้นำเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติประกอบไปด้วยศีล แค่ศีลเท่านั้น ศีลมันจะบังบุคคลใดดำรงตนด้วยศีล ศีลนั้นจะบังคับ ให้เราสละ ถ้าอยากเห็นศีลก็เหมือนพ่อแม่ พ่อแม่ พ่อแม่นั่นเปรียบเสมือนศีล พ่อแม่เสียสละให้ลูกเห็นไหมพ่อแม่อดทน พ่อแม่วิริยะภาคเพียรศีลจะเป็นเช่นนั้นเมื่อเรามีศีลแล้วมันจะบังคับเรา อดทนอดกลั้นเสียสละ ทุกอย่าง เหมือนท่านทั้งหลายท่านก็เป็นเช่นนั้น ชีวิตของพวกเรามีแต่ตัวมีแต่หัวใจ มีแต่หัวใจชีวิตผมเบื้องหลังชีวิตผมก็เหมือนท่านนั่นแหละ ท่านอาจจะดีกว่าผมก็อาจจะดีกว่าผมผมอาจจะลำบากกว่าท่าน ผมลำบาก อดทน อยู่ในความดี ผมอยู่ควรค่ามา อดมื้อกินมื้อ บิณฑบาตวันนี้ พรุ่งนี้รู้มันมีไม่มีข้าวกินก็เก็บข้าววันนี้ไปกินพรุ่งนี้ เป็นอย่างนี้มาตลอดเวลา ลำบาก คำว่าลำบาก ไม่มีใครไทยเท่าลำบากเท่ากับผม ผมไม่ลำบากที่สุด ผมจึง รู้ว่าความลำบาก จึงเห็นความลำบาก เห็นโทษของความลำบากเห็นคุณของความลำบาก เราจะตอบแทนอย่างไรจะชดใช้เขาได้อย่างไร นี่ผมอยู่ตรงนี้มา อยู่กับความลำบากมาตลอดจนถึงสุดท้ายของผมทุกวันนี้ ผมก็พยายามไม่ปรารถนาว่าไม่ขอรับรู้ความยากจนของคน จนขอบอกอย่างนี้เลยว่าไม่ขอรับรู้ ความยากจนของผู้คน เมื่อรับรู้เมื่อไหร่ผมก็เป็นทาสสิ่งนั้นทันที เนี่ยเหมือนข้าเหมือนพระผู้ใหญ่มอบให้ผมมาเป็นเจ้าคณะอำเภอเนี่ยแต่จิตผมบอกเป็นทาสของอำเภอกัลยา มันไม่ได้บอกเป็นเจ้าคณะอำเภอเป็นทาส ที่ทำมาทำงานว่าเป็นทาส เป็นทาสคือต้องมาทำงานดูแลพวกเราดูแลประชาชนดูแลพุทธศาสนาเนี่ยเป็นทาส ไม่ได้เป็นนายไม่ได้เป็นเจ้าอย่างที่เขาคิด อันนั้นเป็นกฎเกณฑ์กติกาเป็นทาส หรือว่าเป็นทาสมารับใช้ ผมอยู่บ้านผมก็พูดกันได้เป็นทาสตลอดเวลาเป็นทาสของแผ่นดิน เป็นทาสของประชาชน พวกนี้มันเป็นเรื่องของกรรมที่เราทำไว้ตลอดเวลา การที่สร้างวัดห้วยปู ศพแม่แดดแม่ตะละเนี่ย ผมก็มาเองไม่มีใครมาแนะนำผมให้ผมมานะ ผมมาเองครั้งแรกมาผมก็ไปวัดบ้านเด่นเข้าไปวัดบ้านเด่นครั้งแรก บ้านจันทร์ผมยังไม่ได้เข้า ก็อ้อมไปบางเด่นก่อนครั้งแรกในชีวิตคือไปบ้านเด่น ล่องมา แล้วก็ไปห้วยปู ไปยังไงไม่รู้ลืมหมดแล้วเนี่ยแต่ไปผมก็ไปเองไม่มีใครบอกนะก็เริ่มต้นสร้างวัดห้วยปู ผมนี่มีกรรมมากนะฮะ ไปห้วยปู ห้วยปูก็อยู่ในป่าก็ต้องไปซื้อที่ดินอยู่ในป่าอีกสร้างวัดเห็นไหม นี่คือกรรมของผม ผมไปสร้างเมตสร้างเมตตาลาเหนือ ก็ไปซื้อที่ดินอีกสร้างวัดอีก โอ้โหกรรมมันยิ่งใหญ่จริงๆก็อยู่ในป่ายังซื้อที่ดินอยู่นี่ที่ไหนถ้าในเมืองผมไม่ว่าสักคำเลยนะ ไปดีที่ศพแม่แดดก็ย้ายวัดเขาอีกเห็นไหมย้ายมาอยู่ที่สูงมาอยู่ที่ต่ำไม่เหมาะ ก็มาสร้างเนี่ยไม่มีใครบอก ไม่มีใครสอนให้ผมต้องมานะ จิตสำนึกมันมาเองท่านมันมีพลัง เลยอยากจะมาอยากจะมาอยากจะมา วันนั้นในอดีตถนนยังไม่ดีนี่ รถขึ้นถอยลงขึ้นถอยลงถอยลงขึ้นลงลงอ่ะแต่ขี้โคลนไปแต่ขี้เปิดเต็มไปหมด อันนี้คือผมมาแม่แดด มาแถวข้างแม่แดดก็เข้ามาให้ปู แล้วก็ไปสบแม่แดดจนถึงแม่ตะล่าเหนือเนี่ยผมก็มาไม่ได้ว่าคงจะมีบุญร่วมกับพวกเรา ปกติของผม ผมอยู่กับพี่น้องกะเหรี่ยงเนี่ยสามสิบกว่าปี เจ้าคุณดำริผมรู้จะช่วยอะไรมัน ทุกอย่าง ผมช่วยเจ้าคุณดำริ ตั้งแต่ถนนผมร่วมสร้างถนนเจ้าคุณดำริสามสิบกว่าปี ตั้งแต่ปโยวีโจมาจนถึง อมก๋อยสามสิบปีผ้าห่มหนึ่งผืนทำงานสองวัน มาม่าปลากระป๋องปลากระป๋องสามกระป๋องให้ทำงานให้หนึ่งวัน รวบรวมน้ำมันก๊าซทุกอย่างช่วยการสร้างถนน ร่วมกันสร้างถนนกับพี่น้องกะเหรี่ยงมาสามสิบกว่าปี เพิ่มมาหยุดตอนที่เจ้าคุณดำริ ลำบากนะ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต พอเจ้าคุณดำริหยุดลูกศิษย์ผมก็ไปอยู่ถ้ำมิอูสุอีกพระดีเหล็กเป็นกะเหรี่ยงเขาก็เก่งมาก เก่งสร้างเจดีย์เป็นเจดีย์สร้างเจดีย์แต่ละองค์นะหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือน ใครจะสร้างกุสร้างกุความเป็นความมั่งมุ่งมั่นที่จะสร้างเจดีย์นั่นเป็นอีกสร้าง ไม่หยุดไม่หย่อนเดี๋ยวนี้หยุดจะสร้างเจดีย์ไปสร้างถนนต่ออีก ตายก็ไม่มีสตางค์สักตัว บาทก็ไม่ติดกระเป๋าเนี่ยอันนี้ก็ ทุ่มเทให้กับพระศาสนา ผมก็ถือว่าผมได้ลูก พระเป็นกะเหรี่ยงก็คือพระดีเหล็ก คุ้มที่สุดได้หนึ่งรูปที่ช่วยงาน ได้ส่งเสริมพระพุทธศาสนา ก็ไม่ได้บอกเขาไม่ได้สอนเขา แต่จิตสำนึกมันเกิดขึ้นเอง อีกรูปหนึ่งเป็นม้ง อยู่ที่อำเภอแม่ออนผมไปสร้างสำนักวิปัสสนา อันนั้นก็เป็นม้งก็เก่งสอนธรรมะนี่เก่งมาก เก่งคิดว่าการสอนธรรมะพระวิปัสสนาทางเชียงใหม่ทั้งอำเภอ ทั้งจังหวัด แทบสู้เขาไม่ได้เขาเก่งมีความสามารถสูงมาก เขาเก่งมาก พระชาตรีก็เขาคงจะเดินธุดงค์มาทางกัลยา คงจะเดินมาธุดงค์มากัลยา ผมแนะนำเขาเดินตั้งแต่เวียงแหงมา มันจะมาออกกัลยา มันจะมาจบกัลยา เพราะฉะนั้นฐานะที่ผมมาวันนี้ ก็ถือว่ามาพบปะครั้งแรก ในฐานะ พี่ชายคนโตมาเจอน้องๆได้แบ่งภาระหน้าที่ ที่ต้องทำงาน หน้าที่เดิมเช่น เป็นเจ้าคณะตำบลอยู่แล้ว เจ้าคณะองค์เก่ามอบงานให้แบบเดิม ก็ขอรักษางานเดิมที่เจ้าคณะอำเภอองค์เก่าทำไว้ทุกรูปแบบทุกอย่าง ในฐานะของผมที่ผมมอบนะเมื่อผมมอบอย่างนี้แล้วท่านจะแก้ไขตรงไหน ขออนุญาตท่านเสนอแก้ไขสิ่งที่ท่านสมควรจะแก้ไขแนวคิดหลักคิดของเจ้าคณะอำเภอองค์เก่า เพราะผมไม่มีประสบการณ์อยู่กับการบริหารงาน ชุมชนอย่างที่ท่านทำ แต่ผมก็ยึดหลักของเจ้าคณะอำเภอรูปเก่า แล้วก็เจ้าคณะตำบลเคยปฏิบัติหน้าที่แบบไหน พอผมมารับผิดชอบ เวลานี้ก็ให้ท่านปฏิบัติหน้าที่เช่นเดิมดังเจ้าคณะองค์เดิมทุกประการ พระทุกรูปที่อยู่สำนักสงฆ์ก็ดีอยู่ธรรมจาริอาสมธรรมจาริกก็ดีก็ขอให้ยึดหลักปฏิบัติ ของเก่า เป็นหลัก เราจะพัฒนาสิ่งใด ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ต้องเป็นหลักของการจัดการการบริหาร ผู้นำประกอบไปด้วยศีล เป็นที่ยอมรับของคนทุกๆคน ถ้าผู้นำคนไหนล่วงละเมิดศีลไม่เป็นที่ยอมรับของคน เพราะฉะนั้นหัวว่าศีลเป็นเป็นหลักการประกันการเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่ดีประกอบไปด้วยศีลทั้งห้าพระสงฆ์ที่ดีก็ประกอบด้วยศีลห้าข้อ ชาวบ้านที่ดีก็ต้องประกอบศกด้วยศีลห้าข้อ กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบต ทุกอย่างก็ประกอบด้วยศีลห้าข้อจึงเป็นที่ยอมรับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย งานเดิมของเจ้าคณะอำเภอองค์เก่าที่วางแผนไว้เช่นไร ยึดถือแนวนั้นปฏิบัติสืบเนื่องกันมาจนถึงผมขนาดนี้ สิ่งใด ที่ท่านเห็นว่าเหมาะสมที่จะแก้ไขผมอนุญาตให้ท่านแก้ไขและประชุม ประชุมกันและผมก็ขอ มอบ เลขาที่อยู่ข้างบนทั้งเจ้าคณะตำบลถือว่าเป็นเลขาหรือเป็นตัวแทนของผม ที่รับผิดชอบเจ้าคณะตำบลสามตำบล ที่รับผิดชอบก็คือรับผิดชอบอยู่แล้วให้รับผิดชอบหน้าที่แทนผมคือวัดห้วยบงก็ดีวัดบ้านจันทร์ก็ดีท่านภิกษุสงฆ์ทุกรูปรับทราบ ให้ปฏิบัติหน้าที่แทนผมเป็นตัวแทนของผมรับผิดชอบ นะพื้นที่เหมือนเดิมทุกอย่าง จะมีปัญหาเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นภายในตำบล ก็ให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งสองรูปคือเจ้าคณะตำบลทั้งสองรูปรับผิดชอบจะให้พระภิกษุสงฆ์เสนออะไรก็แล้วแต่จะแก้ปัญหาจะพัฒนาอะไรก็แล้วแต่ ก็มอบให้เจ้าคณะตำบลเป็นผู้รับผิดชอบ จะให้ผมช่วยเหลือ ตรงไหนเสริมสร้างเสริมแต่งตรงไหนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งบอกให้ผมผมก็จะได้ดูแลอันไหนช่วยได้ผมก็ช่วยอันไหนที่แบ่งเบาภาระได้ก็จะแบ่งเบาภาระ เพราะฉะนั้นท่าน หลักการก็คืออยากให้ยึดถือ วันสำคัญของชาติเป็นหลักวันสำคัญของศาสนาเป็นหลักควรมีกิจกรรมนี้เกิดขึ้น ของของพุทธศาสนาที่เราเคยทำ น่าจะไปเพิ่มเติมเสริมแต่งหรือจะรวมกันตำบลใดตำบลหนึ่งวันชาติ นะวันชาติก็ดีวันวันสำคัญของศาสนานี่หรือจะประจับไปจะรวมกันเป็นหนึ่ง เป็นวัดใดวัดหนึ่งหรือตำบลใดตำบลจะปฏิบัติอันนี้ก็ท่านพิจารณาเองแต่เสนอแนะว่าอยากให้รักษา วันสำคัญของชาติวันสำคัญของพระศาสนาควรมีกิจกรรม และก็ควรรักษาประเพณีวัฒนธรรม ทำลงรักษาส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมพี่น้องชนเผ่าปากกยอเราจะให้หายเด็ดขาด นะอย่าให้ขายส่งเสริมพัฒนา แล้วก็บุคลากรพี่น้องปากกยอเราเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้านผมอยากให้ท่านยกย่องสรรเสริญทูตทูลเขา นะในตรงนี้อีกตัวหนึ่งอยากให้เทิดทูนปราชญ์ชาวบ้าน ช่วยเหลือส่งเสริม ปราชญ์ชาวบ้านให้เขาฟื้นฟูองค์ความรู้ไปเก็บข้อมูลไว้ต่างๆศัพท์คำพูดศัพท์ภาษาที่เราใช้มันจะหายสับสูญไปหมดเพราะนั้นเราควรใช้เขียนบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานต้องหาสถานที่ใดที่หนึ่งที่เป็นศูนย์รวมประวัติศาสตร์ของพี่น้องปากกยอของเราบันทึกเป็นหลักฐานไว้ น่าจะสมมติท่านต้องตกลงกันเองมอบจะให้บ้านบ้านบ้านจันทร์หรือห้วยบงเป็นที่ศูนย์เรียนรู้ ประวัติ หรือความเป็นนาประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่าของเราเนี่ยเราต้องถ่ายทอด ให้ถ่ายทอดให้มีจุดใดจุดหนึ่งเป็นจุดเด่นของอำเภอกัลยาของเราที่อื่นยังไม่มีนะ เพราะฉะนั้นพวกเราที่ ได้มารวมสำคัญที่สุดก็คือดูแล อยากให้ดูแลพระภิกษุสงฆ์ที่ลำบากนะพระภิกษุสงฆ์ที่ลำบาก แต่ให้ลำบากขาดแคลนความเป็นอยู่ลำบากก็อยากให้เจ้าคณะตำบลดูแล อาหาร ก็ไปถ้าไปในเมืองก็ไปที่วัดผมก็ไปรับภาระไปรับข้าวสารอาหารแห้ง ผมก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นอะไรที่ส่งเสริมท่านได้เป็นอะไรสำรองให้ท่านได้ บางอย่างก็คือเป็นสับของเป็นสิ่งสำรองให้ท่าน นะเพราะฉะนั้นพวกเราที่ งานสาธารณสงเคราะห์ เช่นชาวบ้านครอบครัวที่ยากจนเนี่ย จนล้นหูของคนทั้งบ้านล้นตาของคนทั้งบ้านในหมู่บ้านนะ ลำบากจนเป็นที่ประจักษ์ของคนทั้งหมู่บ้าน ตาก็สัมผัสว่ามันลำบากหูก็สัมผัสว่าลำบากอยากให้ท่านทั้งหลาย ก็จัดหาช่วยเหลือก็คือไปเอาวัสดุครุภัณฑ์ที่วัดมาแบ่ง เบาภาระ นะครอบครัวที่ยากจน นะครอบครัวที่อนาถาที่ลำบาก ที่จะช่วยเหลือเองก็ยังลำบากนะนี่นิมนต์ท่าน ไปสำรวจแล้วก็ไปรับภาระ นะสัมภาระที่ผมที่วัดอันไหนสันได้ก็มามอบแบ่งเบาภาระสาธารณสงเคราะห์แล้วก็ส่วนนักเรียนนักศึกษา จะพระภิกษุก็ดี พระภิกษุสามเณรก็ดีหรือฆราวาสก็ดีเช่นโรงเรียนกัลยาของเราเนี่ยนักเรียนม สามนี่ถ้าจะศึกษาต่อ ถ้าลำบากก็ท่านทั้งหลายก็ส่งไปที่วัดดอนจันทร์ โรงเรียนผมมีตั้งแต่ อนุบาลจนถึง มัธยมหก มีปวช แล้วก็มีจนถึงมัธยมหก และคนไหนที่จบม หกที่ท่านเห็นว่าเขาลำบาก ไม่มีสตางค์ที่จะส่งเล่าเรียนได้สร้างส่งไปวัดดอนจันทร์ ผมก็ส่งต่อแต่มีข้อแม้ต้องอยู่วัด นะมีข้อแม้ต้องอยู่วัด นะมปริญญาตรีอยู่วัดได้ปวสอยู่วัดได้วัดมีรถไปส่ง ก็ส่งเสริมเรื่องการศึกษา และลูกลำบากยากจนกำพร้าเล่ร่อน ที่พอมีลำบากเห็นว่าลำบากก็อยากให้พาไปที่วัดผมผมไม่ได้สงวนเป็นลูกผมจะรับผิดชอบแค่เลี้ยงดูเฉยๆแต่ถ้าผิดชอบเลี้ยงดูเติบใหญ่ก็เอาคืนมาให้พี่ให้น้อง ผมเป็นแค่ วัดดอนจันทร์ก็เหมือนแค่โรงเรือนเพาะชำอันนี้ก็ให้ท่านไปหาไปดูความลำบากต้องให้คนในชุมชนได้เรียนหนังสือไปสำรวจดูครอบครัวทำไมไม่เรียนหนังสืออยากให้ท่านทั้งหลายไปดูเรื่องการศึกษาของเด็กๆครอบครัวที่ยากจนทำไมไม่เรียนหนังสือเพราะอะไรทำไมมีเหตุมีผลอะไรไม่เรียนหนังสือท่านเขาดูไปสำรวจดูเรื่องการศึกษานี่ ยังจะเป็นภาระของเราในสังคมของเราเพราะฉะนั้นเราต้องให้การศึกษาเบื้องต้นอย่างนั้นก็จบป สี่ จบป ห้า จบม หก ก็ดีม สาม ม หก ก็ยังดีเป็นพื้นฐาน อันนี้ก็คือผมที่อยากให้ท่านได้ดูแล ภาระหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน พวกเราก็เป็นจิตอาสาอยู่แล้วพระภิกษุสงฆ์เราเป็นจิตอาสาโดยอัตโนมัติผมเกิดมานะเพื่อเกิดมาเพื่อแผ่นดินเนี่ย เป็นข้าแผ่นดินมาเกือบสามสิบแปดปี นะก็อยากให้ท่านได้ ได้ดูแล ยากความยากจนของผู้คน นะอย่างเช่นอันนี้อีกอย่างหนึ่งก็อยากแนะ อบรมศีลธรรมก็ดีไปอบรมจริยธรรมโรงเรียนมัธยม กัลยาอยากให้ท่านมีบทบาท ไปอยากมีบทบาทอยากให้เข้าไปมีบทบาท นะ เวลาสอนอยากมีรางวัลมอบรางวัลอะไร ก็บอกให้ผมผมก็จะได้หาไปให้ มีสิ่งใดที่จะมอบได้ก็จะมอบส่งเสริม ไม่ว่าโรงเรียนมัธยม เราเรียนมัธยมมหนึ่งมสามก็ดีหรือโรงเรียนมัธยมมหนึ่งถึงมหกก็ดีอยากให้ท่านไปมีบทบาทเข้าไปสู่ สอนอบรมจริยธรรมข้อคิดหลักคิด ไม่ต้องสอนมากสอนหลักคิดง่ายๆเช่นอดทนชนะสำเร็จ อดทนชนะสำเร็จ ฝังซิปสมองเขา เด็กมันไม่สามารถรู้ว่าดีมันไม่รู้ไม่ดีมันก็ไม่รู้